นะสองสายก็คือสองมิลนั่นแหละเนี่ยงงกันดิผมจะทำอะไร ผมไม่บอกหรอกฮ่าฮ่าแล้วครับบล็อกตัวเมียนะครับ จะมาทำบล็อกตัวผู้กันนะครับ นี่นะครับดินสอของเราจะแตกต่างกับดินสออย่างอื่นนะครับอันนี้พอกดไส้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะมีแบบนี้เอาว่าสามารถเปิดบล็อกได้ครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะทำบล็อกตรงไหนครับทำดินสอให้ตั้งตรงนะครับแต่ดินสอนี่คือมันขอบตรงนี้มันจะไปชนตรงนี้พอดีเลยครับไปนะครับไปครับไปนะครับไปครับ ไปครับโอเคเรียบร้อยเราได้ บล็อกตัวผู้เรียบร้อยทีนี้เราก็ไปเรื่อยครับไปเรื่อยชุบชับชุบชับชุบโอ้ยลำบากนะครับทำงานคนเดียวนะครับ จะมีใครว่างมาช่วยทำนะครับปึ๊บให้มันให้มันโค้งมือดันใส่หมุนแน่นด้วยครีมครับ จึ๊บจึ๊บแล้วเทียนถูครับเพื่อให้มันลื่น เรื่อยไปเรื่อยมา ใบเลื่อยขาดนี่ห่าเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วจึ๊บจึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วเก็บขอบ ให้พอดีกับบล็อกของเราร้อนจริงครับพี่น้องผมขอเปิดพัดลมแป๊บ ครับต่อไปโอเค ไปเทียบกับบล็อกครับก็จะประมาณนี้ กระดาษทรายฟองน้ำนะครับ เท่เลยฟืบไงคัตเตอร์ ชุบ ตัดยังไงไปดู เออฟืบ ปั๊บนะเป็นไงปุ๊บปั๊บปั๊บโชคนี่เราก็ใช้น้ำยาประสานอะคริลิกนะฮะ ลูบไปเลย เอาเจอเอาเจอเอาเจอมา ตุ๊บมาพูดพูด พูดไง จะข้างนอกพูดละ ออดออดออดโอเคเสร็จเรียบร้อยอ้าย ทิชชู่ครับเราเอานิดเดียว หลอกครับไม่เอาครับอันนี้ อันนี้ครับแล้วเราก็พับ อึ๊บที่ผมตัดไว้ผมจะทำเป็นฝาแล้วทำไมเมื่อกี้ถึงต้องตัดขอบ ก็คือเวลาต่อไฟไปอ่ะไฟมันจะได้ไม่โดนขอบแล้วก็ไหม้นะฮะ เปิดพระอบ เอาสั่งทองลงไปครับ น้ำยาประสานอะคริลิกครับจิ๊บจิ๊บ เอาบล็อกตัวผู้ก็พร้อมละ ช่องทางรถไฟที่พอดี เอามากดฝา อันนี้ผมวาดไว้เป็นคร่าวๆเราลาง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  อ่า บนทิชชู่ที่เราเพิ่งแปะไว้ เปิดตะเกียง วางไป ซ้าย นี่ขวา ใช้ความร้อนนะครับ แล้วก็สูงเลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งนูนครับแต่ทีนี้ก็ต้อง ระวังมันล้นออกมาโดน บุ้มบั้มอย่างกว่าเมื่อกี้